บัดนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกแปด เป็นวันที่ สิบเก้า ข้าพเจ้านายวรณัฐ หนุนปราณีต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเลสุ อัตรา คัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุ สัคคโมขะทัง สัคเคกาเมจรูเป คิริสิขะระตะเต จันตริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวะนะคะ หะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชะละถะละวิสเม ยักขะขันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทะสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยผุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจะตุนัง สุทธาวาสะ กายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิอยังโข ภควา สเกสุวิหรติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยผุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกมัยยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาสายยามาติ อัตโขตาเทวตาสายถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหัง ปสาไรยะปสาริตังวา พาหังสัมมินชัยยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมมหะ อิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิคะเหตวา อินทรียานิ รักขันติ ปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถัง อภาสิเชตวา ขีรังเชตวา ปริคัง อินทขีรัง โอหัจจะมะเมชา เตจรันติ สุทาวิมลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนเต คมิสสันติ อปายภูมิง ปหายะ มานุสังเทหัง เทวกายัง ปริปูเรสันตีติ อัตโขภควาภิกขุ อามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทะสะสุ โลกธาตูสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสนายะภิกขุ สังคัญจะ เยปิเตภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อเหสุง ไสยถาปิ ไมหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสันติ ไสยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสัลลีนาโลมหัง สาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปสันนมนาวิลา ภโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิละวัฏเวตะโตอามันตยิสถา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตปมะกรุง สุตตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะ ทัสสนังอัปเปเกสตมัตถขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัตถสุง อัปเปเกนันตมัตถขุงทิสาสภาพุตาอหุงสัญจสพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตตยิสสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละ วัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสระสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ปริโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสภาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานัง อาธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมทิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละ มานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเทนตุเวเกนทุวิทูจาวิทูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะ กินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะ เทวสูโตจะ มาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพ นโรราชาชโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเต จันเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิ โมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาคสานาคา เวสาราสหตัชกา กัมพ ลัสสตรา อาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรถาจะ อาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเช สหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติ เตสะนามัง อภยันตถานาคราชานามาสิ สุปันนโต เขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิ วาจาหิ อุปวหยันตา นาคาสุปันนา สรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโร วาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเว คสา เวปจิติสุจิติจะ ปหาราโทนะมุจีสห สตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภริงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุง สัมมโยธานิพันทันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโชวาโย ตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสะสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายะสสิโน ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเปยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยัสสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกา วสูนัง วาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทะโท ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชะระมัคขิสิขาริวะ อริฏฐกาจโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุไลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสา มานุสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคู อาคู มโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารคา มหาปารคา อาคูเทวา ยะสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมมหาอรุณา อาคูเวขนาสาสหะ โอทาตะคายหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หารักขชา มิสกายะ มิสกาจะ ยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอาภิวัสสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกา จะยะสัสสิโน สัมพิตกา ลามเสถา โชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุทธชาติมัคขีลัง โอคะตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคังจันทังวะ อสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมะโลกานัง มหาพรัมมาพิติ ทะติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยะสัสสิโส ทะเสทะอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะ มัจจโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะกันหะทะพันธทะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปาริวาเรทะ มาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันหาเสนัง อเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะ สรังกัตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโค ธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเส ตันจะสพัง อภิญญายะบวคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสัง โลมัมปิอินชยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชเนสุตาติ